5 เคล็ดลับในการป้องกันอาการคันหนังศีรษะมีอะไรบ้างมารับฟังกันได้ในคลิปนี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ คิมค่ะจากช่องเพลิน ผลิตภัณฑ์สมุนไพรและน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนะ วันนี้นะคะก็จะมาบอกเคล็ดลับนะคะ 5 วิธีนะคะในการป้องกันนะอาการคันหนังศีรษะมีอะไรบ้างนะคะ ก่อนอื่นเลยนะจ๊ะทางช่องเพลินก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe นะจ๊ะเป็นกำลังใจให้กับทางช่องกันก่อนนะ เดี๋ยวเรามาพบกับ วิธีการป้องกันอาการคันหนังศีรษะนั่นเองจ้ะจริงๆแล้วเนี่ยคือเรื่องอาการคันหนังศีรษะเนี่ยก็คือแบบว่าเป็นปัญหาที่กวนใจหลายๆคนมากๆเลยเนาะแต่ว่าความจริงแล้วเนี่ยมันก็อาจจะมาจากได้หลายสาเหตุนะแต่ว่าถ้าเรามีการป้องกันที่ดีนะก็จะสามารถดูแลอาการคันหรือว่าลดโอกาสที่จะเกิดอาการคันหนังศีรษะด้วยตัวเองเบื้องต้นนะเดี๋ยวเรามาฟังกันเลยนะจ๊ะว่า 5 วิธีนั้นมีอะไรบ้างนะจ๊ะเริ่มกันที่วิธีที่1นะจ๊ะวิธีที่1นั่นก็คือการสระผมเป็นประจำนั่นเองนะแต่ว่าเป็นประจำในที่นี้ก็คือต้องไม่บ่อยจนเกินไปด้วยนะอาจจะเป็นลักษณะเหมือนกับว่าสระผมเป็นประจำวันเว้นวันแล้วก็เทคนิคนึงนะง่ายๆเลยในการสระผมเนี่ยก็คือเราควรจะสระผมในอุณหภูมิที่ปกติหรือเป็นแค่ลักษณะน้ำอุ่นเท่านั้นเองนะจ๊ะไม่ควรที่จะสระผมด้วยอุณหภูมิน้ำที่ร้อนจนเกินไปนะเพราะว่าอาจจะไปทำให้หนังศีรษะเกิดอาการระคายเคืองหรือว่าเกิดอาการหนังศีรษะอักเสบหรือว่าเกิดอาการหนังศีรษะแห้งจนเป็นขุยบนหนังศีรษะได้นั่นเองนะจ๊ะวิธีที่2นะจ๊ะนั่นก็คือการเลือกใช้ผลิตภัณฑ์เพิ่มความชุ่มชื้นให้กับเส้นผมแล้วก็หนังศีรษะนั่นเองนะจ๊ะอาจจะเป็นในส่วนของกลุ่มน้ำมันมะพร้าวหรือว่าการเลือกใช้ครีมนวดผมที่มีส่วนผสมของตัวน้ำมันมะพร้าวที่มีคุณภาพที่ดีเพื่อช่วยบำรุงเส้นผมแล้วก็หนังศีรษะของเรานั่นเองนะจ๊ะก็เหตุผลที่เราต้องเลือกคุณภาพที่ดีเนี่ยเป็นเพราะว่าจะช่วยเรื่องลดอาการระคายเคืองที่อาจจะเกิดขึ้นบนหนังศีรษะหรือว่าเส้นผมของเรานั่นเองจ้าต่อไปนะจ๊ะก็มาวิธีที่3กันจ้ะวิธีที่3นั่นก็คือการหลีกเลี่ยงการใช้ไดร์เป่าผมนะจ๊ะที่มีอุณหภูมิที่ร้อนมากจนเกินไปนั่นเองนะเพราะว่าการที่เราใช้ไดร์เป่าผมที่มีอุณหภูมิที่ร้อนจนเกินไปอาจจะสร้างความระคายเคืองหรือว่าเกิดอาการหนังศีรษะแห้งบนหนังศีรษะของเราเลยทำให้มีอาการคันหนังศีรษะนั่นเองนะจ๊ะวิธีที่4นะจ๊ะนั่นก็คือการหลีกเลี่ยงการใช้สารเคมีกับเส้นผมแล้วก็หนังศีรษะของเรานั่นเองนะจ๊ะเพราะว่าสารเคมีเนี่ยอาจจะทำให้เรามีอาการระคายเคืองหรือว่าอาการคันหนังศีรษะได้นั่นเองนะจ๊ะต่อไปจากวิธีสุดท้ายก็คือวิธีที่5นะจ๊ะก็คือการใช้ของส่วนตัวนะจ๊ะการใช้ของส่วนตัวไม่ว่าจะเป็นในส่วนของหวีหมวก ปลอกหมอนผ้าเช็ดตัวนะจ๊ะที่เป็นของใช้ส่วนตัวต่างๆเหล่านี้นะจ๊ะก็คือไม่ใช้ปะปนกับผู้อื่นนั่นเองนะจ๊ะเพราะว่าของพวกนี้เนี่ยเราไม่รู้นะว่าใครเนี่ย มีอาการอะไรอยู่บ้างนะจ๊ะนั่นก็คือต้องระมัดระวังเรื่องการใช้ของส่วนตัวนั่นเองนะจ๊ะนี่ก็เป็นในส่วนของ 5 วิธีนะจ๊ะง่ายๆในการที่จะดูแลตัวเองเบื้องต้นเพื่อป้องกันอาการคันหนังศีรษะนั่นเองนะจ๊ะคือใครมีเทคนิคหรือว่ามีวิธีอะไรเพิ่มเติมนะจ๊ะก็สามารถมาคอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะจ๊ะแล้วก็ถ้าใครนะรู้สึกว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะจ๊ะแล้วก็แบบมีประโยชน์ในการดูแลตัวเราเองแล้วก็ดูแลคนที่เรารักนะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะจ๊ะเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนั่นเองนะสำหรับวันนี้นะจ๊ะคิมนะจ๊ะจากช่อง PLEArN ผลิตภัณฑ์สมุนไพรและน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วยังไงก็มาเจอกันที่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีจ้าบ๊ายบาย